สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวอนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวยเฮงลุงเรื่องรวยจะได้กับแม่ผ้านะครับ แม่ผ้าเลขหกตัวเพิ่นไก่มาแล้วนะครับวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะครับ เพิ่นสิมาได้ยังไงตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกดหน้ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพิ่นสิมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิว่าไปตามแนวทางของแม่ผ้านะคะ แม่ผ้าเลขหกโตนะคะงวดที่ผ่านมามันกลับไปเขาสามตัวนาสามตัวท้ายนะคะงวดนี้เลขหกโตแม่ผ้าให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ วันนี้ก็มากับหัวหน้าใหญ่ ใครคะเนี่ย
ดีครับ
ลุงเฮงนะคะ แล้วก็หมอหลวย ขับรถนะคะนนทิยานั่งอยู่ข้างหลังนะคะ
ครับผม
ไปด้วยกัน จะได้ save ประหยัดค่าน้ำมันหารกันจ่ายนะคะ วันนี้เบิ่งส่งแล้วสิได้จ่ายผู้เดียวดอกพี่น้องเอ้ยสองคนนี่ว่าเงินบ่ออกเงินก็บ่มีแต่นนทิยาจ่ายผู้เดียวพะนะ
บ่มีนะ
ทางคือบ่ดีแท้ทางนี่แหม
แน่เนาะ
<laughs> ผู้ใดก็เว้าคำเดียวกันเนาะอาศัยแก่ใหญ่พะนะพี่น้องจะแก่อยู่ไส ทาง กำลังจะไปบ้าน หาแม่พาเด้อค่ะ ทางก็ไกลจักหน่อยเด้อเด้อค่ะใจเย็นๆนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้การติดตามทีมงานของเฮานะคะ นะคะ เราจะไปด้วยกันนะคะ ปกติแล้วถ้านนทิยาขับรถจะบ่มีเวลามาตั้งกล้องให้เบิ่งจังซี่นะคะ นี่บ่ได้ขับรถก็เลยตั้งให้เบิ่งเส้นทางเข้าไปแต่ละมื้อหนึงนี่มื้อหนึงมื้อหนึงเฮาไปจักกิโลลุง
สามร้อยขึ้น
สามร้อยขึ้นไปไหนมั่งก็ไม่รู้เนาะบางคนอาจจะมาแต่ละแหล่งข่าวอยู่ใกล้ๆกันมันแมนมันบ่ลุง
ครับ
บ่ได้ถ่ายทำเห็น
ไกลกันครับ
บ่ถ่ายเห็นก็บ่รู้นะว่าไกลหรือไกลเนาะ
ครับ ตีจากคนเวียงมาอันนี้จากคำเจ้า
ค่ะ
มาบ้านหัวยางสามสิบโลครับ
ค่ะนะคะหลายหลายนะคะ
เราไปเบิ่งน้ำกันครับผมเดี๋ยวไปตามแม่ค้าด้วยครับ
นะคะ ตามแม่ผ้าน้ำกันนะคะ เลขหกตัวนะคะโอ้ทางมันคือบ่ดีได้ว่าครูคะ อ่าไปด้วยกันเลยค่ะ
แม่มา
ก็ตั้งใจมาหาแม่เราเขาเจ้าอยากได้เลขอัน
บ่ เลขวิ่งบ่
แม่เลขวิ่งก็เลขหกตัวแม่นั่นแล้วก็สิมานั่นน่ะ
ตัวไหนขายดีก็มูแม่พา
อัน ตัวไหนขายดีกว่าหมู่เตี้ย
มามาขายมือแรกบ่
ห้าเก้า
มาขายมือนี้มือแรกบ่แม่งวัน
ขายเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ
ห้าเก้าเก้าห้า
ขายดีก็มู
แม่นจากวันนี้เก้า
มันเป็นเลขยังแม่ที่มาที่ไป
บ่รู้บ่รู้ว่ามันเป็นหยังแต่ว่ามันอันนั้น
อืม
แต่ว่าคนซื้อดีเลขเก้าห้าห้าเก้าแต่ว่าแต่ว่ามาจังใจเด้ล่ะจังแหงมาหาเจ้า
อืม จ้า แล้วเลขแม่เด้เลขวิ่งเลขรูดแม่เด้
เลขวิ่งคือได้ตัวเก้าหู
ตัวใดโตกะ
ได้หกกับห้าไหม
เลขหกกับหาเน้นตัวใดค่ะ
จ้ะ คันว่าเลี้ยงใจกับ จากเน้นหกกูแล้วมักหกแม่
นะ
มักหกไหม สบายจังสิหกอย่าง
มาหก
หกเก้า
เด้
ซื้อซะเลยหกเก้าเนี่ย
แล้ว
เอา
นั่นลุงเฮงซื้อแล้ว ใส่อยู่นี่มีบ่
หกหาน้ำแดงตัวเนาะซื้อหกหากับหาหกน้ำ
แล้วก็ครับตั้มไป
บ่น้อยนาคือกันบ่น้อยนาคือกัน
บ่น่ะบ่น้อยหนาคือกันแม่นบ่
เอาเอาไม่เหมือนไปลุงเฮงเอาเหมือนไปหกเก้าอ่ะ
หกเก้า
อาจจะหมดแล้ว
เดี๋ยวถ้าเก้าหกว่ะค่ะ เก้า
เก้าหกเด้
เก้าหก
หกเออ ไม่ต้อง
เก้าหก
เก้าหกตัวกลับ
เออตัดเออเอา
อืม ดึงออกมา
ออกมา นั่นน่ะ
เอาละแม่นั่นเด้ ไม่แซ่บรู้
แม่มักแต่หกหากับหาหกนั่นล่ะ
อ
บักคนืละตัว
ม มาจากสายแม่หกขาหก
อืมซื้อตลอด
อืมตามตลอดมันบ่ค่ะ เอามันบ่น่ะตีเก้าหกหกเก้าเมื่อตำนั้นมันบ่แม่
ซื้อมาพัดกันคนได้เนาะ
ว่ามันสิออกอยู่เหมือน
เอาแม่คือ
เขาเจ้ามาเสือมันเป็นเลขอย่างหมู่บ้านนี่เขาเจ้ามาเอาที่ของเก่า ของเก่ายังแต่มันสิแล้วใบเดียวธรรมดามันเหลือย่างละหา
เนี่ย
อื
มันเด้
ม
เขาเจ้าก็สิมาเสือเอาเจ้าผู้ใดมากันใดก็สิว่าไปเนาะ <laughs> ถ้าบ้าน
แม่ให้วิ่งรูดหากับหกเน้นเลขหก
ให้ แม่จ้ะ
จับคู่ตัวได้แม่จับคู่ให้
เน้นหก จับมันสิแม่นบ่ล่ะว่าหันให้สองก็มาเก็ต <laughs> ฝากเก็ตสองแล้ว ก็จะว่าอยู่เจ็ด
เสียแต้มหนึ่งนะ
เจ็ด
บ่เป็นหยัง เจ็ดบอกเจ็ดสองออกหกสองก็ยังว่าตามแม่ผ้าให้แน่
มาหกเก่านี่แหล้วเก้าหกนี่แหล้ว
มักหกเก้าอืมให้วิ่งหกก็วิ่งหาเน้นเลขหกให้หกเก้าหางเดียว
แม่นจ้ะ แม่น
เราเลขเก้าเลขหกโตแม่บอ
เฮ้ยเอาอยู่บ่มันก็บ่หมานฮะ
เอา
หกตัว
มันก็บอกเลขหน้าพุ่น <laughs> เนาะเนาะนี่เนาะใครมันหาได้มื้อนั้นเนาะเจ้าสิได้เลยดิ
เอาคือเก่า แมนอยู่ แมนแมน
ห้าศูนย์เก้าไหมพี่ว่ามันออกหน้าไหม
หาบ่ได้ซื่อๆ
อยู่แผงนี่มันบ่มี
เอาคือเก่าแม่เลขหกโตมาตัวได้แม่
ไอ เอฟซีก็เจ้า
เอาอยู่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอาเอาให้แม่เขียนให้เนาะโอ้ยกระ
เอฟซี
เอาอยู่บ่หาเอาอยู่บ่
ดาษก็อยู่ในรถ เอาเอาค่ะ เอฟ ซี อยากได้หกตัวนี่ล่ะเขียนเขียนเขียนแม่
ป้าเดี๋ยวมาดิ
นี่บอกกระดาษเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากระดาษ
เอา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 นี่บ่เอาเขียนกันเลย
น้ำเพิ่นก็ได้แล้วเฮาจังไปสรุปตอนท้ายเฮาขึ้นหน้าจอก็ได้ เพิ่นให้วิ่งหกกับหาเน้นเลขหกให้หกเก้าเดี๋ยวเพิ่นกำลังสิเขียนเลขหกตัวให้อยู่เด้อพี่น้อง
เรียกตัวเนาะ อ่าแล้วต้องสิเขียนให้เด้อ
เศร้าได้เก้าหกนะครับ
แม่นแม่นแม่น
หกเก้าว่าท่านแม่นน้องดาบเด้อ
มานำกันมาแย่งกันพี่น้องเอ้ยผู้หนึ่งได้หกเก้าผู้หนึ่งได้เก้าหกลอตเตอรี่อยู่นี่แผงเดียวแผงอื่นไปไสเบิด
ผู้ใดผู้สิได้ถึงรางวัลที่หนึ่งว่าติ
นี่แม่ผ้าขายผู้เดียว
อย่างอื่นรวยเราเลิกว่า
เขาเจ้าอยู่ไก่เขาเจ้าท่านมา
แข็งแข็งเงินด้วยเหรอเลยเด้อมันเด้อสิ
ว่า
เฮา
เรียกว่ารวย
เบิ่งให้เด้อ
ก็บ่ได้ขายนั่นน่ะย่า
เราเลิก
ค่ะ
ย้อนก็บ่ได้ขาย
อืม
แม่ก็รวยแล้วเลยเลิกเลย
เงินล้านเมีย ให้เพิ่นนี่ขายซะ มันเมียได้เฮ็ดหลาย
ตั้งเอา
รู้เงี้ย เอาไปสุดเฟรช
มันเมียได้เฮ็ดหลายแนวหลาย
ตั้งเอา แขนปันมกว่างเราขายผู้เดียว
สามอยู่สามแผงอยู่
แสดงว่าเพิ่งหันนั่งคุยกันเนี่ยเว้าเรื่องเลขหนึ่งเจ็ด
อ่านั่นเห็นเห็นรถรุ่นทยามา
บ่เรื่องหนึ่งเจ็ด
นั่นห้องว่าตัว เพราะว่าเห็นรถจอดมากเก็บตัว
ว่าใครสิว่าคันนี้คุ้นๆมันบ่
เขาพูดแล้วนะเฮ้ยเลยแล้วนะ
เพิ่นกำลังจดอยู่เด้อค่ะ จำเลขรถหนูได้ปานนั้นตินั่น
อืม
แหม
จ้ะ เป็นหกเก่าเด้อ
ไม่พี่น้องเลขหกตัวแม่ผ้า
มาหกเก่า
เอา เลขหกตัวกับมาหกเก้า
แม่นจ้ะตาตา
ห้าเก้า
บ่ตอนนี้
แต่ว่าไปหาไปหาซื้อเลขหนาน้ำเลยเด้อ
เจ็ด ห้าเก้าเจ็ด ห้าหกเก้าหาหาซื้อเลขหน้าเลขหลังมันว่าแม่
หาคาหาคาเลขอันนี้ แม่นจ้ะ
เพราะว่าหันมาเลขหน้า
เห็นบ่ว่าหามันไปเลขหนามันมันก็บ่แน่นอนเนาะ ไปได้หมด
ห้าเก้าเจ็ดห้าหกเก้าแล้วเลขวิ่งเลขแล่นให้วิ่งหกกับหาเน้นที่เลขหกเพิ่นให้หางเดียวคือหกเก้ามันก็ตรงกันก็เลข
แม่น เพราะว่าหามันมาแห้ง หามันก็มาแห้งกันกับ
อะไรเลขสองตัวเพิ่นว่าให้บ่แม่
ว่าจะจังสิเลยแม่น
เพิ่นให้แต่หกตัวให้แบบนี้เลยให้
แม่นแม่นเนาะ แม่นจังหกเก่า
สถานที่นี่ก็อาจจะมีเสียงรถหรือเสียงรถกวนนะครับเนาะเพราะว่าที่ทางถนนนะครับมามาได้มาเจอของเขานะครับ
มาปากกายืมเนี่ย
แม่น
มาตามหา มาแรกมาแล้ว หมาแล้วแม่นะครับ
ก็ ก็ซื้อหนาซื้อโหลดเห็นบ่ว่าหันมันยังไป
ห้าหกเก้า
ค่ะ
หนาเนาะ
ค่ะ
มันไปได้ยังไงกันหาศูนย์เก่า
แม่น
เออเดี๋ยว
ให้มาหาศูนย์เก่าเนาะ
อยู่ข้างหน้าก็รอด้วยเนาะ
มันไปหนาหมดไหม ก็ก็นั่นโลดจ้ะมันไปได้หมดนั่นล่ะเนาะก็
เขาเจ้าก็โชคดีอยู่เด้
นี่ผู้ใดอยู่
มีอยู่
แต่ว่าให้เจ็ดสอง
เขาเจ้าคอมเมนต์มาอยู่
อืม
อ่า
เขาเจ้าคอมเมนต์มาว่า เขาเจ้าหาบ่ได้บัดนี้มันไปถือข้างหน้าสั่น
เด้
อืมแม่นก็เลยว่าตามแม่พาให้หน่อยเลขหกตัวสั่นกันค้นหาได้
งานนั้นก็ว่า
ก็ได้อยู่เด้
วันนี้หาหกเก่ากับกับเก่าหกนั่นก็ได้แล้วแต่ใจมากเรา
จ้าซื้อกลับนำเนาะ
แม่น
เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้แล้ว
เอาเอาจังสีน้ำก็ได้เด้อยะสว่า อันหกเก่าหางสิกวานไปโลด
อื
แม่นเนาะมันก็ได้เหมือนนั่นล่ะ
มเฮาเฮาหมุนแม่นบ่แม่เฮาหมุน
สามตัวนี่
แม่นจ้ะ
ง่ายนี่หมุนไว้เนาะ
แม่นสามตัวท้ายหมุนไปโลด
จ้าจ้า แม่เราก็บ่แพงก็แบ่งปันตลอดเด้อพี่น้องผู้ใดอยากซอยน้ำชากาแฟแม่ก็คอมเมนต์มานะคะ
เลขวิ่งกันนั่นล่ะเลขวิ่งก็คือหกนั่นล่ะ
วิ่งหก
แม่นวิ่งหก
ให้ตัวเดียวหกเก้าแล้วเลขหกตัวก็ยังมีเป็นท้ายห้าหกเก้าอีกเนาะ
แม่นจ้ะ
เอา
เราไปช่องใบแล้ว
หนูล่องรถมาหนูคือได้ยินค่ะว่าแม่ถูกสามร้อย แม่อ่อนว่าแม่ผ้าถูกสามร้อยที่มาที่ไปยิ้มย่ำย่ำยี่นี่เอามาแต่ใส
ถือตัวใดถือจังไหนมาจังไหน
ซื้อเจ็ดแปด
เอามาแต่ใสเจ็ดแปดคือถูกสามร้อย
เจ็ดแปด
เอาอันข้าเจ้ามาซื้อนั่นล่ะ
ว่าจะเว้าเฮงอย่าเว้าเฮงย่านพ่อบ้านได้ยินนี่ก่อนหนูสิฟ้าวนะ
เจ้ามาซื้อข้าเจ้ามาซื้อก็ได้ซื้อน้ำข้าเจ้าซื้อดอกข้าเจ้ามาซื้อตัวละหลายข้าเจ้ามาซื้อตัวละห้าพัน
อ๋อ โอ้ยซื้อซื้อซื้อก็ซื้อตั้งว่าสามร้อยเอารถเนาะ
บ่ข้าเจ้าข้าเจ้ามาซื้อห้าพันนั่นไหม เห็นข้าเจ้ามาซื้อตัวละห้าพัน
บ่ อืมบัดงวดงวดนี้เพิ่นมาซื้อไปแม่
ก็เลยว่าห่วย บ่จ้ะข้าเจ้าท่านไหนมาห่วยกัน
อื ม
เดี๋ยวนี้มันก็จะมาไกลๆมือ
มายืนเบิ่งข้าเจ้ามาซื้อเจ้าของมาซื้อคือเสียนั่นแท้
แม่นคือสิเป็นแมวแท้เนาะแม่เนาะโอ้ป๊าด
ก็สิเป็นแม่นอยู่
มากลับมา
ก็เลย
ป๊าดตัวละห้าพันพุ่นเนาะโอ้เพิ่นเอาห้าพันแม่เอาสามร้อย
ปานนั้นจ้ะ
ยอด
จังได๋สิได้ยินนำเพิ่น มื้อเลขออกบ่เพิ่นมาน่ะ
โทรมาเขาเจ้าบ่บ่ทันได้เขาเจ้ามาซื้อก่อนมื้อได้ออกมื้อหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อคันนั้นหนูจังมาคอยมาถาม มาคอยมาถามแม่ถามแม่เนาะ
แม่นจ้ะจังมาถาม
เราก็จังไป
อย่าเว้ากันแฮงเฮาเดี๋ยวมื้อนั้นจะค่อยมาถามเนาะ
แม
ไปเถอะไป่เถอะ
น
ขนาดว่าบอกกันเนี่ยน่ะยังบ่ทัน
เดี๋ยว อย่ามาปั่น
แม่
อย่ามาปั่นคือจีบพ่อเด้อเขา
แม่เพิ่นซื้อตัวละห้าพันเพิ่นส่งสิกเนี่ยเด้อแม่เด้อ
จ้ะ
ก่อนก่อนสองมื้อจังสิมาตามอีกเดี๋ยวเลขแม่ภาแต่ถ่ายคลิปจะสรุปให้
แม่
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่ภานะครับถ้าเราพบไม่ถ่ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ภา เลขหกตัวให้มาแล้วเน้นสามตัวงวดวันที่หนึ่ง เมษายนหกเจ็ดนะครับ เพื่อให้วิ่งรูดหากับหกนะครับเน้นที่เลขหกนะครับ เน้นบนล่างนะครับ สองตัวก็เน้น หกเก้านะครับ ส่วนเลขหกตัวก็ห้าเก้าเจ็ด ห้าหกเก้านะครับ หกตัวนะครับ สามตัวเพิ่นก็เน้นในห้าหกเก้านะครับ ไปกับเบอร์ล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อทางกิแบงของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับถ้าเราผมท้ายคลิปนี้ก็อยู่ที่เพียงเท่านี้พบกันที่คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ